ก้าวไกล ฉันสงสัยในตัวคุณ I question you เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ซึ่งคือวันแรกของการโหวตเลือกนายกหลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไป และคุณพิธาก็ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย คนทั้งประเทศจับตาดูการอภิปรายจากสสหลากหลายพรรคในสภา และเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจคือแทบจะทุกพรรคในสภามีความเห็นตรงกันเกี่ยวกับนโยบายแก้ม.112 ของพรรคก้าวไกล มีการตั้งคำถามในทิศทางเดียวกันว่าสามารถถอนจุดยืนที่จะดำเนินการตามนโยบายนี้ได้ไหม ขณะที่คุณชาดาชัยเศรษฐ์ออกปากว่าหากถอนนโยบายแก้ม.112 จะยกคะแนนของทั้งพรรคภูมิใจไทยให้ แต่สุดท้ายพรรคก้าวไกลก็ยืนกรานในนโยบายหนึ่งข้อนี้และมติการโหวตในสภาก็คือคุณพิธาไม่ได้เป็นนายก ในทีนั้นเนเน่เชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนกันว่ามันสำคัญขนาดนั้นเลยหรืออะไรมันค้ำคอพรรคก้าวไกลอยู่ถึงจะถอยออกจากเรื่องม.112 ไม่ได้เลย จากคำถามในวันนั้นหากเราย้อนมองกลับไปจะสังเกตได้ว่ามีสิ่งที่น่ากังวลปนน่าสงสัยอยู่หลายส่วนเรามาลองตั้งคำถามไปด้วยกันนะคะคำถามข้อแรกค่ะ ใครคือคนจุดประกายไฟ เรามาพูดถึงสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันนะคะ ที่คุณชัยธวัฒน์ ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล เคยเป็นถึงอดีตบรรณาธิการนะคะ ซึ่งสำนักพิมพ์เดียวกันนี้นะคะ ผลิตหนังสือเช่น ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ และขุนศึกศักดินาและพญาอินทรี ซึ่งเป็นหนังสือที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สังคมและนักวิชาการหลายท่านตั้งข้อสงสัยถึงความถูกต้องของข้อมูล ถึงขนาดที่ผู้ที่ถูกอ้างอิงนะคะ เช่นหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ และลูกหลานของคนในประวัติที่ถูกอ้างอิงในหนังสือ ต้องออกมาชี้แจง ออกมาฟ้องร้องว่าข้อมูลที่หนังสือนี้กล่าวถึงนั้นไม่มีอยู่จริงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามหนังสือเหล่านี้กลับเป็นหนังสือที่โปรดปราน ประหนึ่งเหมือนเป็นพระคัมภีร์ให้กับเยาวชนนักต่อสู้ เช่นคุณรุ้ง คุณเพนกวิน ที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าหนังสือเหล่านี้เป็นหนังสือเล่มโปรดเลยนะคะ และคนเหล่านี้นี่เองก็เป็นฐานเสียงกลุ่มสำคัญของพรรคก้าวไกลค่ะ คำถามต่อไปเลยค่ะ ใครคือคนเติมฟืนใส่ไฟ คณะก้าวหน้าเดินสายทำกิจกรรมในรั้วมหาลัย เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ รวมถึงข้อมูลที่มีการถูกตั้งข้อสงสัยถึงความถูกต้องของข้อมูลนะคะ มีการชักชวนเยาวชนให้ต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพ แต่ไม่แน่ใจนะคะ มีการพูดถึงภราดรภาพบ้างหรือเปล่า รวมถึงมีการพูดถึงการแยกตัวของรัฐปัตตานีนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายหัวข้อที่สร้างความโกรธเกลียดให้กับสังคมไทย และที่สำคัญคือทำให้คนส่วนหนึ่งมีความรู้สึกไม่ดีต่อสถาบัน นี่เราพูดถึงแค่เรื่องเติมฟืนใส่ไฟให้กับเยาวชนนะคะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเติมเงินเข้าสู่กระเป๋าเลยค่ะ ตอนนี้เรื่องตั๋วปารีสนะคะ ที่มีคนบางกลุ่มตั้งข้อสังเกต และชี้ให้เห็นว่าเป็นไปได้ไหมนะ ว่ามีเงินทุนจากต่างชาติเข้ามาเป็นน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ ซึ่งหากเป็นจริงนะคะ แสดงว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรามีมหาอำนาจต่างชาติเข้ามาแทรกแซงอยู่จริงๆสินะ แต่คนที่เปิดประตูให้คนนอกเข้ามาเผาบ้านตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันนะ ยังไงก็ประเด็นของตั๋วปารีสนี้เรายังคงต้องรอดูหลักฐานกันต่อไปนะคะ ว่าจริงแท้แน่เท็จขนาดไหน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ รอดูกันไปนะคะทุกคน คำถามต่อไปค่ะ ใครเตรียมการทุกอย่างไว้พร้อม และรอเพียงโอกาสในการดำเนินการ ขอชวนให้ทุกคนนะคะ ลองไปอ่าน เปิดร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 2 พระมหากษัตริย์ บนเว็บไซต์ของคณะก้าวหน้านะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกับตาตัวเองว่ามีการเตรียมร่างรัฐธรรมนูญเปลี่ยนโครงสร้างสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยรวมถึงการยกเลิกองคมนตรีและอีกหลายๆเรื่องที่น่าเป็นกังวลนะคะ ยังไงก็ลองไปอ่านกันดูนะคะ ในคำถามต่อไปนะคะ ใครคือคนสร้างบรรทัดฐานทำชั่วและได้ดี คณะสสของพรรคก้าวไกลหลายคนมีคดีติดตัวนะคะ แล้วก็มีประวัติพฤติกรรมถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นสถาบันกษัตริย์อย่างโจ่งแจ้ง เปิดเผยชัดเจน แต่พรรคก้าวไกลกลับส่งเสริมให้คนกลุ่มนี้นะคะ ได้ดิบได้ดี ได้เป็นสสอันทรงเกียรติ มาทำงานขับเคลื่อนฝั่งนิติบัญญัติในสภา คำถามต่อไปเลยนะคะ ใครกลืนน้ำลายเก่ง พลิกลิ้นไปเรื่อยคะ วันหนึ่งคุณก็ขึ้นเวทีนะคะ ไปติดสติกเกอร์ในฝั่งของการยกเลิกม.112 แต่มาอีกวันหนึ่งคุณบอกว่าคุณจะแค่แก้ม.112 เฉยๆ ไม่ได้จะยกเลิก แต่ล่าสุดคุณบอกว่าคุณจะปรับม.112 เพื่อยกระดับให้สถาบันกษัตริย์มีมาตรฐานที่ดีขึ้น จะได้เทียบเท่ากับประเทศอื่นๆ แต่เมื่อเรามาดูในรายละเอียดดีๆนะคะ การกำหนดโทษของม.112 จะลดลงเยอะ เยอะมาก ถ้าหมิ่นประมาทกษัตริย์นะคะ จะโดนโทษจำคุกไม่เกิน1ปี ถ้าหมิ่นประมาทราชินีนะคะ โทษจำคุกไม่เกิน6เดือน อันนี้ต่ำกว่าการหมิ่นประมาทคนธรรมดาที่ตอนนี้เรากำลังใช้อยู่นะคะ ว่ามีการจำคุกไม่เกิน1ปี ตอนนี้ก็เลยทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยว่าคุณกำลังจะทำให้มีการเลิกการคุ้มครองพระบารมี และจะคงเหลือไว้แต่การคุ้มครองชื่อเสียงของกษัตริย์ ด้วยกฎหมายหมิ่นประมาทเช่นคนทั่วไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าจะทำขนาดนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการยกเลิกหรอกค่ะ คำถามต่อไปนะคะใครเร่งจนสร้างปัญหา ถ้าคุณอยากจะลดความรุนแรงของบทลงโทษในม.112 คุณได้ให้เวลาและความสำคัญกับการปรับพฤติกรรมและความเข้าใจคนในประเทศไทยด้วยแล้วหรือยังคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นโทษการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เทียบเท่ากับการหมิ่นประมาทคนธรรมดาทั่วไป ใช่ค่ะ แต่ที่สวีเดนการดูหมิ่นกษัตริย์และสมาชิกราชวงศ์ยังคงเป็นความผิดทางอาญาโดยมีโทษถึง 4-6 ปี ฉะนั้นขอถามค่ะว่ามาตรฐานของโลกคืออะไร เนเน่ว่าคำตอบคือ มันมีหลากหลาย และมันก็แล้วแต่ความเหมาะสมของบริบทของแต่ละประเทศค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเห็นของเพื่อนดีแล้วเราจะต้องซื้อของตามเพื่อนเสมอไปใช่ไหมล่ะคะ เราต้องดูความเหมาะสมกับตัวเราเองด้วย ในเมื่อปัจจุบันนี้สังคมไทยยังลุกขึ้นมาแตกแยกกันเพียงแค่เราหยิบยกประเด็นม.112 มาพูดถึง ก็หมายความว่าเราอาจจะยังไม่พร้อม หรือเราต้องการเวลามากกว่านี้หรือเปล่า ทำไมคุณต้องเร่ง ในเรื่องการแก้ไขม.112 คะ ฉะนั้นก้าวไกลคะ อุดมการณ์อยู่ที่การกระทำไม่ใช่ที่คำพูดค่ะ ที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติไป และล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์กับ CNN ไปว่าโดนเกมการเมืองเอาม.112 มากลั่นแกล้ง โดนกีดกัน ทั้งๆที่ตัวเองชนะมาด้วยเสียงของประชาชนจนตัวเองไม่ได้รับตำแหน่งนายก ก่อนที่จะตีหน้าเศร้าเล่านิทานว่าตนเป็นผู้ถูกกลั่นแกล้งและโดนเข้าใจเจตนารมณ์ผิด อยากให้คุณลองมองย้อนหลังกลับสักนิดนะคะ ในวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณมีโอกาสเข้ามาทำงาน ตามที่ประชาชน 44 ล้านเสียง ได้เลือกคุณเข้ามา ซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ที่เขาอยากจะแก้ม.112 หลายคนหวังพึ่งนโยบายหลายๆ นโยบายของคุณ เช่นค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท เช่นเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ 3,000 บาท และอีกหลายๆ นโยบายที่เป็นนโยบายที่ดี แต่คุณเลือกที่จะทิ้งโอกาสที่จะทำให้ 299 นโยบายได้เดินหน้าต่อไป เพียงเพื่อปกป้องนโยบายการแก้ไขม.112 เพียงหนึ่งเดียวของคุณ การกระทำย้อนหลังไป 20 ปีนะคะ ของกลุ่มคนที่สังคมก็มีความสงสัยนะคะ ว่ามีความเชื่อมโยงกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่า เช่นสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน เช่นของคณะก้าวหน้า หรือแม้แต่พฤติกรรมของคนในพรรคก้าวไกลเองนะคะ ทุกสิ่งมันย้อนแย้งโดยสิ้นเชิง การกระทำของคุณทำให้เราสงสัยและเชื่อไม่ลงจริงๆ ว่าคุณมีความบริสุทธิ์ใจ อยากทำเพื่อยกระดับมาตรฐานให้กับสถาบันกษัตริย์ไทยจริงๆ หรือไม่ พวกเราจำเป็นต้องยืนกรานค่ะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องม.112 แต่ด้วยแนวทางและอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน เราไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลได้จริงๆ หรือถ้าจะให้เราพูดตรงๆ ก็คงต้องพูดเลยค่ะว่า ที่คุณบอกว่าตั้งใจเข้ามายกระดับสถาบันกษัตริย์ไทยให้เท่ามาตรฐานสากลนั้น ถึงคุณอมพระมาพูด เราก็ไม่เชื่อค่ะ